มันเป็นจุดที่เหมือนเสียกระทันหันนะคะไม่มีใครทราบคุณพ่อป่วยอะไรเงี้ยไม่บอกใครเลยค่ะก็มีแค่คุณอาที่เป็นคุณหมอเขาตกลงกันเอาไว้มั้งว่าแบบไม่บอกใครในบ้านอะไรเงี้ยไม่บอกคุณย่าไม่บอกแม่ไม่บอกแพทอะไรเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อก็เป็นประมาณนี้มาอยู่แล้วคือหมายถึงว่าคุณพ่อค่อนข้างไม่ค่อยอยากให้เราเป็นกังวลกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะจุดนั้นที่เสียคุณพ่อคือก็แพทไปต่างประเทศด้วยคือหมายถึงว่าคุณพ่อให้แพทกับแม่ไปต่างประเทศคือเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันเป็นประจำแต่ทริปนั้นคุณพ่อ
ครับ
cancel ตัวเองบอกเราล่วงหน้าแป๊บเดียวว่าแบบพ่อไม่ไปนะจะไปปฏิบัติธรรมซึ่งพ่อทำเป็นปกติคือพ่อชอบไปอยู่วัดเป็นปกติแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกกระทันหันมาว่าพ่อไม่ไปนะไปกัน2คนเราก็ไปกันแบบงงๆนิดนึงเพราะว่ามีนัดเพื่อนอีกกลุ่มนึงไว้ที่นู่นด้วยก็ไปแล้วก็ไปถึงก็แป๊บเดียวอะค่ะไปได้ 2-3 วันที่บ้านโทรมาบอกว่าให้กลับด่วนพ่อเข้าโรงพยาบาลเราก็อ้าวพ่อเป็นไรก็รู้จุดนั้นเลยค่ะแล้วคุณพ่อต้องผ่าตัดด่วนณจุดที่เรากำลังบินกลับมาก็คุยกับคุณพ่อครั้งสุดท้ายคือที่เปลี่ยนเครื่องที่ลอนดอนแล้วก็พ่อเข้าห้องผ่าตัดบินกลับมาถึงไทยก็ไม่ทันคือเห็นเลยว่าคนที่มารับเราใส่ชุดขาวดำจุดนั้นคือแบบสมองมันต่อจุดอะไรไม่ได้เลยค่ะคือมันไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราได้ไงคือเขาป่วยมา 5-6 ปีแล้วพอเราคิดย้อนกลับไปคือเราว่าโอเคเป็น 5-6 ปีที่เขารักษาสุขภาพมาเขาวิ่งทุกวันวันละ 6-7 โลแล้วก็แบบกินอาหารสุขภาพตลอดแล้วก็พยายามบอกเราให้ทานอาหารสุขภาพด้วยนิสัยเขาอ่ะก็เป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้แปลกใจถ้าเขาคิดไว้อยู่แล้วแล้วเขาปฏิบัติธรรมค่อนข้างเยอะสวดมนต์นั่งสมาธิคือแพทมองว่าเขาน่าจะแบบคิดไว้ว่าไม่อยากให้เราเห็นเขาในความทรมานความเจ็บของเขาอะไรเงี้ยคุณพ่อทำงานเป็นสถาปนิกของราชการคือซึ่งคุณพ่อก็ต้องเดินทางคุณพ่ออยู่ที่จันทบุรีก็จะเจอกันเสาร์อาทิตย์คิดดูว่าก่อนที่เขาจะไปปฏิบัติธรรมช่วงที่จะให้เราไปเที่ยวเขาคือวิ่งทุกวันอยู่เลยอะไม่เอะใจค่ะมารู้จริงๆมาเห็นยาภาพที่จำได้คือไปเก็บของคุณพ่อที่จันทบุรีแล้วก็ห้องคุณพ่อเนี่ยชั้นบนสุดของตู้เสื้อผ้าเป็นขวดยาเรียงเต็มตู้เสื้อผ้าข้างบนเลยเราแบบ
อืมๆ
ภาพเราก็จินตนาการว่าคุณพ่อต้องอยู่ที่ห้องเนี้ยคนเดียวรู้ว่าตัวเองป่วยโดยที่ไม่เอาสิ่งเหล่านี้กลับบ้านพัทยาบ้านแพทเลยคือที่บ้านพัทยาไม่มียาไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวคือเราก็รู้สึกว่ายังไม่สามารถเข้าใจความเข้มแข็งของการอดทนเจ็บปวดอยู่คนเดียวนานขนาดนั้นได้มันเลยมีหลายความรู้สึกปนกันนะตอนที่เรารู้เรื่องเราก็รู้สึกว่าโหพ่อเราเข้มแข็งมากพ่อเรารักเรามากแต่อีกมุมนึงเราก็แบบก็มีความโกรธตามธรรมดาของเด็กวัยรุ่นว่าแบบทำไมพ่อไม่บอกทำไมพ่อไม่ให้โอกาสหนูในการดูแลพ่ออีกมุมนึงก็พยายามจะทำความเข้าใจมาเป็น10ปีเลยค่ะว่าต้อง
ครับ เออ แต่คุณพ่อเข้มแข็งมากเลยนะแข็งมากนะ อืม อืม อืมใช่ อืม
respect การตัดสินใจของเขานะอะไรเงี้ยคือแพทเคยมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าฉันต้องแทนพ่อให้ได้ดูแลแม่ให้ได้ทำให้ได้เท่าพ่อจนวันนึงเราก็มาคิดได้ว่าเฮ้ยแกเป็นลูกแม่พ่อเขาเป็นแฟนแม่นะเว้ยให้ตายยังไงแกก็แทนพ่อไม่ได้หรอกพอมันเหมือนกับจุดเนี้ยเรารู้ปุ๊บอะเราก็จะเปลี่ยนความคิดเพราะว่าแม่ไม่เคยคาดหวังให้เราแทนพ่ออยู่แล้วแม่ไม่เคยคาดหวังให้ต้องดูแลเท่าพ่ออยู่แล้วตัวพ่อเองก็ไม่เคยต้องมาคาดหวังอะไรเงี้ยกับเรามันเหมือนกับค่อยๆเข้าใจมาทีละจุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รู้เลยว่าทุกวันนี้มันก็ยังเหลือเรื่องที่เราต้องเคลียร์กับตัวเองอีกเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคงอยากดูแลแม่ให้ได้ดีเท่าเขา แต่มันเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยังแคะอยู่จนถึงทุกวันเนี้ยค่ะ จะทำยังไงให้คุณแม่แบบมีความสุข ดูแลเขาในเชิงวัตถุด้วยอะทางใจเราก็ดูแลเท่าที่ลูกจะดูแลได้ แต่แบบในทางวัตถุเราเองก็แบบรู้สึกว่าแบบทำยังไงก็ดีได้ไม่เท่าที่พ่อเคยทำให้แม่อะไรเงี้ย
อืม
เคยคุยกับแม่เปิดใจเรื่องนี้แม่ก็บอกว่าฉันไม่เคยคาดหวังให้เธอมาทำอย่างนั้นให้ฉันเลยนะ ฉันแค่อยากเห็นเธอมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำ สิ่งหนึ่งที่ได้มาเต็มๆเลยก็คือ แพทบอกรักคนที่ตัวเองรักตลอดเวลา ถ้าแคร์ใครก็จะบอกเขาว่าแคร์ บอกรักคนที่เราแคร์เร็วขึ้น กอดทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะเรารู้ว่าบางทีมันอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ ขอโทษให้เร็ว บอกรักก็บอกรักให้เร็ว ไม่ต้องไปกลัวว่าอีกคนเขาจะรู้สึกยังไงอะหมายถึงว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบบเขินที่เราบอกรักทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ชินเองอะไรเงี้ย เจอแม่ก็กอดแม่บ่อยๆ มีช่วงอัลบั้มแรกที่เขียนเรื่องพ่อไม่ได้เลย เรารับเรื่องนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าแด่เธอที่รักเนี่ยมีเมโลดี้มานานแล้วเราก็หาเนื้อใส่ไม่ได้ สุดท้ายพี่นิกก็ถามขึ้นมาว่าเขียนเรื่องความคิดถึงละกัน ชีวิตนี้แพทคิดถึงใครที่สุด เราก็เลยแบบคิดถึงคุณพ่อค่ะ เพลงนี้แพทก็เขียนว่าซ่อนความ respect ของเราที่แบบเราเข้าใจที่เขาตัดสินใจอย่างเงี้ย คือเราชื่นชมที่เขาเข้มแข็งเพื่อเรา แต่ว่ามันมีตรงหนึ่งที่เราจำได้ว่าเราคุยโทรศัพท์กับเขาครั้งสุดท้ายอะเขาบอกว่าสบายสบายลูกเดี๋ยวเจอกันแล้ว นั่นคือก่อนเขาเข้าห้องผ่าตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเขาพูดอย่างนี้ แล้วหนูก็ใส่ไปในเพลงนี้ว่าแบบฉันยังจำได้ดีว่าคำสุดท้ายที่คุยกันอะคือพรุ่งนี้เจอกัน แล้วหนูก็เขียนไปว่าเพิ่งรู้ว่ามันคือคำล่ำลาที่เธอให้กับฉันอะไรเงี้ย และพรุ่งนี้ที่เธอสัญญาต่อกันมันไม่มี แพทกลับไปมองตัวเองตอนนั้นรู้สึกว่ามันปนความโกรธไป ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจว่าเขาแบบเข้มแข็ง เราเข้าใจว่าเขาแบบตั้งใจทำเพื่อเราอะแต่แบบหนูไม่ได้เข้มแข็งขนาดพ่อ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นคนที่เรารัก เรารักกันแบบมั่นใจว่าเรารักกันและกันอย่างลึกซึ้ง บางครั้งเราก็ต้องเชื่อใจในการตัดสินใจที่เราไม่มีอำนาจในการเลือกเลยอะค่ะ ใช้ความรักเป็นน้ำหนักในการใช้ชีวิตต่อไป แม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่เราไม่ชอบ แต่ถ้าเราใช้ความรักนำการตัดสินใจอะเราจะอยู่ได้ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น มันไม่มีดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ มันจะแค่ค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิดอะค่ะ